อานิจจา เขามาพรากจากฉันไป ไม่เหลือเยื่อใยเหลือสิ่งใดให้ใครเฝ้าคอยโอ้ยรักพี่พิมพ์ที่สุด ไม่เคยเห็นใคร เก่งเท่าพี่พิมพ์
ประโยคสุดท้ายที่คุณแม่เคยคุยกับคุณอาก่อนที่คุณอาพิมพ์จะเสียไปคุณแม่จำได้ไหม
ไม่คุยไม่คุยอะไรลึกซึ้งนักหรอกเพียงคุยก็คุยเรื่องเพลง
เนี่ยแหละค่ะเล่าความหลังบอกความรู้สึกทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าครูพิมพ์ปฏิภาณพึ่งธรรมจิตศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับเป็นทั้งครูแล้วก็พี่ชายที่แสนดีด้วยนี่ก็คือคุณอาสารวณีโพธิเทศนั่นเองค่ะซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่ามองไม่เห็นอนาคตตัวเองเลยนะคะหลังลาออกจากงานประจำแล้วก็วงสุนทราภรณ์ต้องมาหารายได้ร้องเพลงในไนท์คลับแต่ว่ามีครูพิมพ์ปฏิภาณนี่แหละค่ะให้กำลังใจพอโชว์จบก็ยิ้มให้ยกนิ้วให้เป็นกำลังใจแบบนี้เลยตัดสินใจฮึดสู้ค่ะลงทุนทำเพลงใหม่โดยได้ครูพิมพ์เรียบเรียงเสียงประสานให้ใช้เครื่องดนตรีในเพลงนี้ถึงสิบชิ้นเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมรู้จักกันดีเพลงน้ำตาหรือจะแก้ปัญหาใจนี่แหละค่ะตอนนั้นเลยเปลี่ยนชีวิตดังเป็นพลุแตกเลยชุบชีวิตอีกครั้งในวัยสามสิบปีให้นักร้องหญิงค่ะ ส่วนอีกคนที่ครูพิมพ์มีส่วนปลุกปั้นแล้วก็มาร่วมงานวันนี้ด้วยคืออาดาวใจไพจิตรท่านนี้นะคะในชีวิตนี้ร้องเพลงมากเกือบ สองพัน เพลงค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่ครูพิมพ์เรียบเรียงเสียงประสานให้แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย เพลงเข้าไปแล้วแหละนะคะก็เลยไม่แปลกเลยที่วาระสุดท้ายก่อนครูจะจากไปเนี่ยอาดาวใจไพจิตรเขาคอยดูแลออกค่ารักษาพยาบาลส่วนหนึ่งให้แล้วก็คอยเฝ้าอยู่ขอบเตียงเลยค่ะซึ่งเพลงดังๆที่ได้จากครูนะคะก็อย่ามารักฉันเลยนะคะแล้วก็ทำไมถึงทำฉันได้นะคะสองเพลงนี้ดังมากๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีศิลปินอีกหลายคนที่มาร่วมงานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิธรรมครูพิมพ์ปฏิภาณเมื่อวานนี้คุณอาชรินนันทนาครนะคะอันนี้คุณอาวินัยพันธุรักษ์คุณอาธานินอินทราเทพด้วยที่เห็นเป็นบรรยากาศที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ถ้านึกถึงครูครูพิมพ์เนี่ยก็นึกถึง บุคลิกของแกที่มีความชัดเจนตรงไปตรงมา และความสามารถ อันยิ่งใหญ่ ในการ เรียบเรียงเสียงประสานที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ยิ่งใหญ่เสมอ การเรียบเรียงเสียงประสานก็คือการแต่งตัวให้เพลงเนี่ย สมบูรณ์เหมือนเสื้อผ้าเหมือน มงกุฎเพชรเหมือน ใส่กำไลใส่สร้อย ใส่สร้อยแขนใส่เสื้อผ้า ให้เหมาะสมกับเพลงนั้นๆค่ะซึ่งครูพิมพ์จะจัดการได้อย่าง เก่งมาก
คือพี่พิมพ์เนี่ย เป็นคนที่พี่นิดรักมากนับถือ แล้วก็ยกย่อง เคารพ ทุกอย่างเลย แล้วก็บางทีมันเราไม่ค่อยไม่ค่อยดูว่าสนิทกันนะไม่ค่อยสนิทดูเหมือนไม่สนิทนะคะ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ย พี่พิมพ์เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจพี่ที่สุด
ท่านก็มีรสนิยมสูงนะครับ ยกตัวอย่างว่าเพลงในสมัยยุคนั้นน่ะเพลงของวงดนตรีต่างประเทศนะครับ ดนตรีต่างประเทศที่ มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ยท่านก็มีอิทธิพลจากตรงนั้นด้วยนะครับการเรียบเรียงเสียงประสานเนี่ยท่านมีความเชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นลูกกรุงทุกๆคนที่อยู่ในยุคยุคที่เรารู้จักกันเนี่ยก็ได้ร้องเพลงกับท่านแทบทั้งนั้นแหละครับผมเองก็ก็ร้องกับด้วยกับท่านเช่นเดียวกัน
คุณอาได้ร้องเพลงอะไรบ้างคะนอกจากของมอเองนะครับ
เอ่อของของ Impossible เนี่ยมีอยู่หลายเพลงนะครับผมนะครับมีอยู่หลายเพลงในกันของ Impossible นะครับ
วันนี้ก็ยังมีศิษย์วงสุเทพจูเนียร์ด้วยนะคะ มาร่วมรดน้ำศพค่ะ แล้วก็มีแม่อุมาพรบัวพึ่งค่ะ คุณอาพรหมเทพเทพรัตน์นะคะ คุณดากรเทพทอง ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยยืนยันว่าแม้วงสุเทพจูเนียร์จะไม่มีเสาหลักณตอนนี้ ที่คอยสอนแล้วก็เรียบเรียงเสียงประสานให้แล้วถึงสองคน ก็คือท่านแรกเนี่ยครูพิมพ์ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณอาสุเทพวงศ์กำแหงนั่นแหละค่ะแล้วก็รวมถึงวงบรรเลงพิมพ์ปฏิภาณที่เคยเล่นเป็น backup ให้กับวงและนักร้องลูกกรุงหลายคนเนี่ยแน่นอนยังคงทำหน้าที่ต่อนะคะ แต่ขอเวลาพูดคุยกันก่อนว่าจะไปต่อทิศทางไหนค่ะ
ทิศทางก็คงจะต้องเอ่อก็จะมีคนน่าจะมีคนสืบต่อต่อไป คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดว่าจะมีใครต่อไป โอ้ท่านมีทุกทุกขนาดนะ แปดชิ้นมีสิบสองชิ้นมีสามหกชิ้นมีเจ็ดสิบหกชิ้นมี
กำหนดงานสวดพระอภิธรรมครูพิมพ์ปฏิภาณศิลปินแห่งชาตินะคะ จะมีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ศาลาหกวัดบัวขวัญพระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรีค่ะ แล้วก็รอพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ